ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ธรรมนำชีวิตในช่วงแรกตรงนี้ชื่อว่ามมรคู่ไทยนะฮะมมรคือมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาของประเทศไทย วันนี้ทางรายการได้รับเมตตาเป็นอย่างสูงนะจากวิทยากรที่จะได้น้อมนำหลักธรรมมาให้กับท่านญาติโยมสาธุชนเอาไปเป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิตนะฮะพระเดชพระคุณเป็นผู้บริหารในตำแหน่งคณบดีบัณฑิตวิทยาลัย และนอกจากนั้นยังเป็นพระสังฆาธิการนะฮะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดอาวุธวิกสิตารามตอนนี้พระเดชพระคุณพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วขอเชิญท่านทั้งหลายนะฮะทุกท่านได้น้อมนมัสการพระเดชพระคุณพร้อมๆกันนะฮะพระเดชพระคุณพระศรีวินยาภรณ์ด็อกเตอร์ขอถวายความเคารพครับพระเดชพระคุณครับ พระเดชพระคุณครับเช้าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเรายังอยู่กับ ถ้าฝรั่งบอกซีรีส์นะฮะเป็นเป็นชุดธรรมะ
ครับ
ชุดใหญ่ชุดหนึ่งเลยนะฮะที่เรียกว่าสัมโพชฌงค์หรือโพชฌงค์เจ็ดนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นองค์ธรรมสำคัญในการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเครื่องมือค้นคว้าหาความจริงคืออริยสัจของที่นำสู่การตรัสรู้นั่นเองแต่วันนี้เรามาเป็นตอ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 นนะฮะเราผ่านตอนที่หนึ่งคือสติสัมโพชฌงค์มาแล้วนะฮะเรียนคุณต้องทุกอย่างต้องตั้งสติจากนั้นมาสู่องค์ที่สองคือธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์
ชุดยาว ครับ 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 อืม ครับ อืม ครับ
เป็นการวิจัยในองค์ธรรมต่างๆและน้อมนำจิตเข้ามาสู่หลัก
อืม
สามัญของโลกก็คือไตรลักษณ์การอนิจจังทุกขังอนัตตาวันนี้จะเป็นอีกองค์ธรรมที่สำคัญมากนะก็คือวิริยะสัมโพชฌงค์แต่ก่อนจะไปถึงองค์ธรรมตรงนี้พระเดชคุณครับวิริยะสัมโพชฌงค์ก็คือความเพียรนั่นเอง
ครับ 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 ครับ
เราจะเห็นได้ว่า บัณฑิตวิทยาลัยเนี่ยได้ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนหรือบัณฑิตเนี่ยให้มีความรู้ความสามารถแล้วต้องใช้ความเพียรด้วยนะครับผม
อืม ใช่ครับใช่ครับแน่นอน
ในในในแต่ละระดับเนี่ยฮะตรงนี้
ครับ
เรามีการส่งเสริมคือ
อืม
คือที่ถามเพราะว่ามีหลายคนเขากลัวว่า
ครับ
เอ๊ะมาศึกษาในมหาวิทยาลัยสงฆ์แล้ว
อืม
จะยากหรือเปล่าไม่ถนัดเลยยิ่งเป็นทางพระขนาดพูดกับพระยังไม่กล้าเลยนะจะใช้อาตมาจะใช้อะไรแบบนี้บางทีโยมเรียกอาตมากับตัวเองก็มีนะ
อืม ครับ ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เลยกลัวไปหมดนะแล้วจะไปอยู่กับพระอาจารย์เป็นพระจะอยู่ยังไงแล้ว
ครับ อืมอืม
ยิ่งไปเรียนรู้ภาษาธรรมะอีกบาลีก็อ่านไม่ค่อยออก
อืม อืม
จะเรียนได้หรือเปล่าครับปริญญาโทปริญญาเอกมหามงกุฎต้องใช้ความเพียรหนักแค่ไหนครับ
ครับนี่แหละต้องใช้ตัวนี้เลยใช้หลักธรรมตัวนี้เลยก็คือ
ครับผมยังไงบ้างครับท่านเจ้าคุณครับ
วิริยะนี่ครับ เมื่อมีการประเมินนะ เรามีการประเมินนักศึกษาที่มาเรียนแล้วเนี่ย วิชาที่เขาชอบที่สุด ก็คือวิชาพระไตรปิฎก
อ้าวเป็นอย่างนั้นไป
ครับวิชาภาษาบาลีเพราะเป็นวิชาที่ใหม่สำหรับเขา
<laughs> ครับ จากที่กลัวนะฮะ
จากที่กลัวเป็นเป็นความชอบ
ครับ
โดยเฉพาะ เรามีกรณีตัวอย่าง อาจารย์สุชาวพลอยชุม
ครับ
ท่านเป็น ครูก็ว่าได้
กูรู
กูรูครับในด้านพระไตรปิฎกของมหาวิทยาลัย
<laughs> ครับ ครับ
ท่านก็เปิดสอนให้กับ นักศึกษาและก็บุคคลภายนอก มีหลายท่านด้วยกัน อยู่ต่างประเทศก็มี
โอ้
ครับได้มา มีเวลาก็มาศึกษากับท่านหรือหรืออยู่เป็นแม่บ้านเป็นพ่อบ้านก็ก็มี
ครับผม
ก็มาเรียนอยู่กับท่าน เพื่อเห็นว่าพอเรียนพระไตรปิฎกแล้วสนุก
อืม
ครับสนุกที่จะเรียนรู้ว่า ไม่เคยคิดว่าพระพุทธเจ้าท่านจะสอนเรื่องนี้ ไม่เคยคิดว่าธรรมะ มันใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ซึ่งไม่ต้องไปรอฟังพระท่านเทศน์
ครับ
วันพระหนึ่งเจ็ดวันมีครั้งหนึ่งอยู่ที่วัดแต่มาเรียนหนังสือได้ตลอดได้ทุกวัน
นี่คือการพัฒนา
ครับพัฒนา
บัณฑิตของเราให้ให้มีความรู้ความสามารถเรื่องนี้โดยมีการเสริมเรื่องของของพระไตรปิฎกเข้าไป
ครับ ใช่ครับ
นอกจากนั้นยังมีหลักปฏิบัติด้วยไหมครับ
มีการปฏิบัติ นอกจากจะการเล่าเรียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นปริยัติ ทีนี้ปริยัติถ้าเรียนรู้อย่างเดียวแต่ไม่ลงมือปฏิบัติเลยเนี่ย
ครับ
ท่านก็เหมือนกับว่าเป็นภาชนะที่เปล่า
อ๋อ
มีภาชนะแต่ไม่มีอะไรอยู่ในข้างใน
ครับ
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติก็คือการเติมเต็ม
ครับ
เติมเต็มองค์ความรู้ พอเราปฏิบัติแล้วเราจะรู้ว่า ตัวเราจริงขาดอะไร มันจะรู้ได้ภายในเพราะฉะนั้นจึงต้องมีวิชากรรมฐาน
อ๋อ
ครับ
เรียนทั้งพระไตรปิฎกและกรรมฐานแล้วก็ปฏิบัติจริงด้วยเพราะฉะนั้นอย่ากลัวนะฮะให้มีความกล้ามีวิริยะมาก่อนเพื่อนคุณครับพูดถึงวิริยะสัมโพชฌงค์หรือ
กรรมฐานด้วย ครับ อย่ากลัว ครับ อืม
องค์ธรรมที่สำคัญองค์ที่สามตรงนี้นะซึ่ง
ครับ
น่าจะไปสนับสนุนองค์อื่นๆได้อีกด้วย
ครับ ครับ
ตรงนี้มีแนวทางปฏิบัติอย่างไรให้เกิดความเพียรขึ้นมาได้ครับพระพุทธเจ้าท่านแนะนำแนวทางอย่างไรบ้างครับ
ครับ ท่านได้ได้ให้คติคติ แนวคิดกับเราว่าคนจะล่วง ทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่จะถึงได้เนี่ย ไม่มีธรรมะตัวอื่นใดเลย ที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับความเพียร เพราะฉะนั้นจึงกล้าที่จะต้องทำ ตลอดไป ท่านใช้คำว่า กล้าที่จะทำธุระ คือหน้าที่ของตัวเอง
ครับ
ว่าหน้าที่เรามีอะไร ให้ทำหน้าที่นั้นให้ดีและให้ตลอดไป อย่าไปหยุดชะงักอย่าไปลังเลอย่าไปสงสัยเราต้องดูเป้าหมายของเราไปข้างหน้า
ครับ
ครับ
ความ ความเพียรเนี่ยบางครั้งบาง บางท่านนะฮะ
อืม
พอทำไปทำไปมันเป็น negative เป็นเชิงลบ
ครับ
เช่นบอกว่าเนี่ยทำดีตั้งเยอะไม่มีใครเห็นความดีเลย
ครับ อืม
หรือทำดีทั้งหลายเมื่อไหร่ไหนพระท่านบอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมีที่ไหนเนี่ยไม่มีแล้วก็เลยละความเพียรไป
ครับ ครับ ครับครับ
นั้นเมื่อไหร่จะถึงที่สุดของความเพียรเราจะทำ
อืมอืม
ทำแค่ไหนอย่างไร
ครับ มันเป็นธรรมชาติอ่าถ้าเรานึกถึงว่าถ้าเรานึกถึงเรื่องทุกเรื่องมันเป็นธรรมชาติบางเรื่องมันก็ประสบความสำเร็จได้ทันตาเห็น แต่บางเรื่องมันต้องอาศัยเงื่อนไขของเวลาสถานที่บุคคล อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเมื่อมีเงื่อนไขอย่างนี้ เราก็ต้องรู้ว่านี่มันคือธรรมชาติ
อืม
ถ้าเราไปฝืนธรรมชาติแล้วเนี่ยมันก็จะตามใจเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นอันไหนที่ตามใจเราเป็นความทุกข์
ครับ
ต้องไปตามใจธรรมชาติ ถ้าเราทำตามใจธรรมชาติได้เนี่ยอันแหละ
โอ้ นี่เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ
ครับ นั่นแหละคือคือคือความสมดุล
ครับผม
คือความสมดุลคือความสุขแล้ว ครับ
ความเพียรหรือวิริยะนะฮะ ใน ในทางพระพุทธศาสนา ซึ่ง เอ่อ ต้อง ต้องเข้าใจหลักของธรรมชาติเนี่ยพระคุณครับ ทีนี้ วิธีที่จะ นำไปใช้สู่ชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยนะครับ เอ่อ อย่างเช่นให้ ให้เห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมาเนี่ยนะ
ครับ
เช่นเนี่ยดูรายการเราจบแล้วเนี่ย
ครับ
เอ่อ ต้องประกอบ
อืม
กิจการงานต่างๆของญาติโยมสาธุชนที่ติดตามรับชมอยู่
อืม
มันไม่มีกำลังใจ
ครับ
มัน มันอยากจะเริ่มความเพียรนั่นแหละ แต่เพื่อนคุณบอกว่าต้องเป็นความกล้า
ครับ
แล้วมันไม่มีกำลังใจ มันจะสร้างกำลังใจยังไงให้มันเกิดความเพียรฮะ
ครับ อืมครับอันนี้อันนี้ตัวนี้สำคัญครับ
ครับผม
คือพอคนทำอะไรแบบ ตั้งใจแล้วเนี่ยอยากจะให้มันเป็นตามที่ตัวเองต้องการ พอ ไม่ประสบความสำเร็จหรือนานไปเนี่ยก็เกิดความ เบื่อหน่าย
ครับ
คลาย
ใครอยากความเพียร
จากความเพียร มันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จครับ ทีนี้ว่ามีกลวิธีใดมีมีวิธีใดที่จะให้มันมันเกิดความเพียรอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือการปลุกใจ ก็คือการรู้ตื่นรู้ปลุกใจตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าที่เราทำอะไรทุกวันนี้มันเป็นหน้าที่
อืม ครับ
มันเป็นภาระเป็นหน้าที่ของเรา ที่จะต้องทำต่อเนื่องต่อเนื่อง โดยไม่ได้ ย่นย่อต่อความทุกข์ความเบื่อหน่าย
ก็ต้องเติมกำลังใจตัวเองครับผมแหมวันนี้ได้
เติมกำลังใจให้กับตัวเองครับ
ข้อคิดธรรมะที่ชัดเจนจากพระเดชพระคุณนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณมากครับผม
ครับ ครับ
ท่านญาติโยมสาธุชนนะฮะ นอกจากมีสติ นอกจากจะเข้าใจหลักของธรรมชาติแล้ว ต้องมีความกล้าในการทำความดีนะฮะ แล้วก็ปลุกใจตัวเอง
อืม
ต่อสู้กับสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ด้วยความเพียรนะฮะ ตามที่พระเดชพระคุณได้เมตตา มอบข้อธรรมะตรงนี้ให้ท่านญาติโยมสาธุชนนะวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะขอความสุขความสวัสดีความเจริญในพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแด่ท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร